ตำรวจสภ.สัตหีบรับแจ้งเหตุรถเก๋งหลุดโค้งชนต้นประดู่มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถบริเวณโค้งวันเพ็ญถนนสาย 332 แยกเจเกษมพลหลังรับแจ้งเดินทางไปตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ภัย ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากซากรถเก๋งโตโยต้าพรีอุสสีดำในสภาพพังยับเยินอัดติดคาอยู่กับต้นประดู่ขนาดใหญ่โดยมีผู้บาดเจ็บทราบชื่อคือนายอภิรักษ์บุญรอดอายุ 42 ปีใช้เวลาประมาณ 10 นาทีจึงสามารถนำตัวคนเจ็บออกมาได้และนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนแต่ผู้บาดเจ็บทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากการสอบถามนายวรฤทธิ์จังวรกำนันตำบลบางเสร่ทราบว่าจากการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์รถเก๋งคันดังกล่าวได้วิ่งมาด้วยความเร็วก่อนจะเสียหลักหลุดโค้งชนอัดกับต้นประดู่อย่างแรงจนทำให้ผู้รับบาดเจ็บเสียชีวิตในเวลาต่อมา
กำนันคุยกับชาวบ้านเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
มีชาวบ้านแจ้งนะครับว่ามีรถเก๋งเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
มาด้วยความเร็วนะครับโดยไม่ได้เบรกเลยแล้วก็ชนต้นไม้แล้วก็ติดขัดอยู่หน้ารถนะครับเลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยงัดนะครับ
อ๋อ มาแบบโค้งหลุดโค้งมาอย่างนี้เลยครับ
หลุดโค้งครับหลุดโค้ง
อ๋อครับครับ